สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับ คุณผู้ชมครับในยุคสมัยหนึ่งแกรมมี่เคยมีศิลปินที่เป็นป๊อปไอดอลหลากหลายคนที่ได้สร้างความสนุกสนานและความประทับใจจนพวกเขากลายเป็นขวัญใจของวัยรุ่นในยุคนั้นครับและในวันนี้แกรมมี่มีอายุครบรอบ30ปีจึงเตรียมจัดคอนเสิร์ตใหญ่แกรมมี่ Happy Festival ตอน Party Reunion Concert เพื่อให้แฟนๆได้ย้อนวันย้อนวัยกับศิลปินที่เป็นป๊อปไอดอลเหล่านั้นครับช่วงหน้าครับเราจะพาไปนอกรอบกับกลุ่มคนที่ชื่นชอบศิลปินที่เป็นป๊อปไอดอลอย่างซาซ่ากันครับ
ไอตัว teaser ที่เปิดมาเราจำได้เป็นเหมือนฝาค่ะ ที่มันเปาะขึ้นมา แล้วมันก็จะมีซ่าออกมาแล้วก็เป็นซาซ่า เฮ้ยมันเลิศมาก
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับคุณผู้ชมครับแกรมมี่เคยมีศิลปินที่เป็นป๊อปไอดอลหลายคนที่ได้สร้างความสนุกสนานและความประทับใจให้กับวัยรุ่นในยุคสมัยหนึ่งหนึ่งในนั้นคือซาซ่าครับวงเกิร์ลกรุ๊ปที่เปิดตัวด้วยภาพลักษณ์ของสามสาวที่มีความสนุกสนานบวกด้วยบทเพลงเพราะๆที่ฟังติดหูตั้งแต่ครั้งแรกนั่นทำให้พวกเธอกลายเป็นศิลปินหน้าใหม่ที่มีความโดดเด่นและกลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนครับวันนี้ครับเราจะพาไปนอกรอบกับกลุ่มคนที่ชื่นชอบศิลปินที่เป็นป๊อปไอดอลอย่างซาซ่ากันครับ
แก้ว พิมพ์ และน้ำหวาน ศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปหน้าใสในนามซาซ่าที่เปิดตัวด้วยภาพลักษณ์ของสามสาวที่มีความสนุกสนาน บวกกับเสียงร้องที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งเพียงแค่ในอัลบั้มแรกซาซ่าโซดาซาวที่มีเพลงฮิตอย่าง รู้ตัวไหม
รู้ตัวหรือเปล่ารู้ตัวบ้างไหมรู้กันบ้างไหมเธอ
นอนไม่หลับ
อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับ
รักไม่รัก
รักหรือไม่รักจะรักหรือว่าไม่รัก
ทำให้พวกเธอโดดเด่นในฐานะนักร้องหน้าใหม่และกลายเป็นขวัญใจวัยรุ่นในยุคนั้นอย่างรวดเร็ว
ชอบมากซาซ่านี่คือเป็นแบบป๊อปจริงๆ ตอนนั้นเราก็อุปโลกว่าเราตั้งแก๊งกับเพื่อน3คน ฉันขอเป็นพิมพ์ <laughs> ก็จะแบบว่าจองกันสุดฤทธิ์สุดเดชมาก
การเปิดตัวครั้งแรกดีกว่า คือแพรเป็นภาพจำขนาดนั้นเลยอะไอตัว teaser ที่เปิดมาเราจำได้เป็นเหมือนฝาค่ะ ที่มันเปาะขึ้นมา แล้วมันก็จะมีซ่าออกมาแล้วก็เป็นซาซ่า เฮ้ยมันเลิศมาก
จนในเวลาต่อมาซาซ่ามีอีกหลากหลายบทเพลงที่ได้สร้างความนิยมและความประทับใจให้กับแฟนๆเป็นอย่างมาก นั้นทำให้ทุกวันนี้บทเพลงของซาซ่ายังอยู่ในใจของใครหลายๆคน
ซาซ่าเนี่ยมีอิทธิพลกับดิฉันมาก ทุกวันนี้ก็ยังร้องอยู่เวลากระเทยไป คาราโอเกะก็ยังร้องเพลงเหร่อกันอยู่
ตอนนี้ฉันยังไม่มองใคร แบบนี้กำลังสบายไม่รู้จะมีแฟนทำไม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า
แล้วเพลงที่ทำให้ผมชอบซาซ่ามากที่สุดเนี่ยผมชอบเพลงใจละลาย แล้วก็ฟังอยู่เพลงเดียวใจละลายใจละลาย ทุกวันนี้ผมก็ยังชอบอยู่และยังชอบมากครับ
เห็นเธอแล้วก็ใจละลายใจละล
ซาซ่าวงเกิร์ลกรุ๊ปที่เคยสร้างความสุข ความสนุกสนาน และความประทับใจด้วยบทเพลง จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตวัยรุ่นในยุคสมัยหนึ่ง ในวันนี้ด้วยความรักในเสียงเพลงและเสียงดนตรีทำให้เธอทั้ง 3 คนกลับมารวมตัวกันอีกครั้งใน Grammy Happy Festival ตอน Party Reunion Concert
ถ้าใครมีบัตรแล้วเนี่ยบอกเลยว่าคุณโชคดีมากที่จะได้มาดูคอนเสิร์ตครั้งนี้เพราะสนุกจริงๆค่ะ
ก็พวกเราก็จะเตรียมตัวกันอย่างเต็มที่ซ้อมกันอย่างเต็มที่นะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะมามอบความสนุกให้กับทุกคนนะคะ
ใช่
ใครที่คลาสสิกโตมาด้วยกันพร้อมๆกันนี้ก็เจอกันวันที่ 31 สิงหาคมแน่นอนค่ะ
ค่ะแล้วเจอกันค่ะ
เปลี่ยนใจตอนนี้ทันไหมคะ
สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ